Embraer 170 กับ 90 แล้วก็ Airbus 350 ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็น outline หรือว่าจุดประสงค์ของการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องบินนะครับ ก็คือจะมี 3 ข้อหลักๆ ก็คือ routine หรือว่าเป็นงานประจำที่จะรักษาการงานให้ดี อันที่ 2 คือ repair หรือว่างานซ่อม เพื่อทำให้ส่วนที่มีปัญหากลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิม และอันที่ 3 modification ก็คือการดัดแปลงปรับปรุงการงานให้ดีขึ้น ด้วยการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ครับ อันนี้จะเป็น outline คร่าวๆของแผนกซ่อมบำรุงอากาศยานนะครับ คือช่างซ่อมอากาศยานหรือว่าช่างเครื่องบินเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ประเภทหลักๆ ก็คือ 1 Ship Maintenance แล้วก็ 2 Component Maintenance ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะแบ่งแยกไปอีก อย่างตัว Ship Maintenance คือการรักษาตัวเครื่องบินเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 งานก็คือ 1 เป็น Line Maintenance Line Maintenance ก็คือผมกับเพื่อนผมที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็น Line Maintenance ต่อไปก็จะเป็น Heavy Maintenance Line Maintenance ก็คือจะทำงานหลักๆก็คือดูแลเรื่องการเข้าออกของเครื่องบิน ดูแลโดยรอบทั่วไป ดูแลข้างใน คือเป็นการเช็คให้เครื่องบินที่ลงมาเนี่ยพร้อมที่จะบินต่อ ส่วนนั้นต่อไปจะเป็น Heavy Maintenance ซึ่งอันนี้จะเป็นช่างที่ซ่อมบำรุงหนัก ส่วนใหญ่จะอยู่ใน hangar สำหรับเอาเครื่องบินเข้าไปซ่อมใหญ่ มีเช็คนั่นเช็คนี่อะไรตามตารางเขานะครับ ต่อไปในส่วนของ Component Maintenance หรือการซ่อมบำรุงรักษาอุปกรณ์ก็จะมีแบ่งแยกเป็น 2 อัน ก็คือเป็นในส่วนของ Engine การซ่อมบำรุงรักษาเครื่องยนต์ แล้วก็ซ่อมบำรุงรักษาอะไหล่ อันนี้จะแยกคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็อย่างที่ได้พูดไปเมื่อกี้คร่าวๆว่า Line Maintenance ก็คือหลักๆก็จะมีการรับส่งเครื่องบิน อย่างเวลาที่เราส่งเครื่องบินจะเห็นเหมือนที่ในรูปเลยว่าเวลาเครื่องบินค่อยๆแท็กซี่ไปแล้วก็จะ bye bye ผู้โดยสารเราไปด้วย <laughs> แล้วก็คือหลักๆก็คือจะเป็นการทำ maintenance ตั้งแต่เครื่องเข้ายันเครื่องออก ส่วนอันทางด้านขวาก็คือ heavy maintenance จะเป็นซ่อมบำรุงแบบที่ว่าซ่อมระยะยาวที่ต้องเช็คอะไรหลายๆอย่างเยอะๆนะครับ
ครับอันนี้ต่อในเรื่องของ component นะครับที่ถามมาเมื่อกี้เนาะ ว่ามีกี่แผนกมีอะไรบ้าง อันนี้ที่ถามพี่มาว่าสนใจในเรื่องของคอมพิวเตอร์กับพวกอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับ ก็ component มันก็จะแยกออกไปอีกนะครับ component จะมีหลาย section เนาะที่บอกไปเมื่อกี้มี ส่วนของทีมเครื่องยนต์ก็จะทำพวกเครื่องยนต์อะเนาะ แล้วก็ทีมพวกไฮดรอลิกก็ทำไฮดรอลิกแต่ว่าในรูปไม่มีเนาะไฮดรอลิกจะเป็นพวกนึกภาพถึง โช้คอัพของเครื่องบินอะตรง landing gear นะ มีรูป landing gear ไม่เห็นเนาะ landing gear ก็คือมันจะมีโช้คเนาะ
ไปเลยลูกไปเลยลูก
มันก็จะมีพวกระบบไฮดรอลิกอะไรพวกเนี้ยครับ พวกยางพวกล้ออันนี้ก็แยกไปหมดเลย อันนี้ก็ component ที่ถามพี่มาเมื่อกี้ อะไรนะ ถ้าเสียทำยังไงใช่ไหมครับ เสียทำยังไงเราเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนของใหม่เข้าไปแล้ว ของเก่ามันยังซ่อมได้ใช่ไหมครับ ก็จะมีการ ซ่อมบำรุงแบบนี้ครับ แต่ถ้าชิ้นส่วนไหนมันใช้ไม่ได้จริงๆ เราก็จะทำการทิ้ง discard ลงไปหรือ recycle นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ของกรุงเทพนะครับ ไม่น่าเห็นเนาะ อันนี้เป็น จำนวนผู้โชคร้ายทั้งหมด 10 กว่าคนนะฮะของ Japan Airlines ที่อยู่ตอนนี้ ก็ใครอยากเข้ามาร่วมในรูปนี้ก็ลองยื่นมานะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ Overseas เนาะอันนี้พูดถึง Overseas อันนี้ของกรุงเทพ ส่วน Outsource Entrust Company อันนี้ ของเรามีอยู่ที่ จีน กรุงเทพสิงคโปร์เนาะประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่พี่เติ้ลบอกไปก็คือ มี Line Maintenance รับเครื่องเข้าเครื่องออก Inspection ประมาณนี้ครับ ที่เราทำกัน Overseas นะ แต่ถ้าเป็น Heavy Maintenance จะอยู่ในญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ เพราะมันต้องใช้ hangar นี่ก็ที่ถามพี่มาเมื่อกี้เนาะ เราผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินหรือเปล่า เราประกอบเครื่องบินใช่ไหมเราไม่ได้ผลิตนะครับ
สนใจใช่ไหม สนใจบริษัท
ชิ้นส่วนเครื่องบินทุกลำ ไม่มีสายการบินไหนผลิตได้นะครับต้องให้
สนใจด้วยห่วงเพื่อนด้วย กลัวเพื่อนไปแล้วไม่ได้ไปกับเพื่อน
ผู้ผลิตเท่านั้นเช่น Boeing Airbus ประมาณนี้นะครับ เราแต่ละชิ้นส่วนก็ไม่ได้มาจากที่เดียวกัน ในนี้จะมี
กลัวไม่ได้มีงาน
น่าจะมีสารคดีให้ดูอยู่นะครับลองดูได้
แล้วลูกแล้วทำไปได้หลายบริษัทยัง
ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวมันมีตอนบ่ายอยู่แล้ว
อันนี้ plan ขอ
เดี๋ยวมันก็มีบ่ายให้ทำอีก
ง ในอนาคตนะครับ ยังไม่ได้เริ่มนะครับ ของทั้ง ANA แล้วก็ Japan Airlines
power bank แม่นกอ่ะฝาก
อันดับแรกเราจะมี
แม่นกก็ขอใช้ต่อ
Company Visit แล้วก็ Factory Tour
แม่นกปี 4อ่ะ
ค่ะ
ถ้า Company Visit นี่ก็คือ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ อันนี้แค่แผนนะครับ เราจะเปิดให้ เข้าไปชมการทำงานของ Japan Airlines ที่ถามว่าทำยังไงบ้าง แล้วก็ Line Maintenance คืออะไรใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวมีแผนนะครับ ว่าจะเปิดส่วน Factory Tour นี่น่าจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ
อืม
คิดว่า น่าจะเป็นฮาริดะวะ ฮาริดะเนาะไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็รอดูกันต่อไปนะครับ แผนที่2เดี๋ยวจะมีการให้ข้อมูลต่างๆสำหรับคนที่สนใจนะครับ เป็นฝึกงาน ตอนนี้ ล่าสุด Japan Airlines เราก็ รับเด็กฝึกงานไปอยู่นะครับ ยังไงก็ลองถ้าสนใจก็ลองยื่นเรื่องเข้ามาที่Japan Airlines ที่สุวรรณภูมินะครับ ลองยื่นเข้าไปดูนะครับ มีรับฝึกงานอยู่ อันนี้ไม่การันตีนะครับแต่ว่า แค่แผนนะครับ
อย่างที่ฝึกงานแล้วก็จะได้ทำให้เรารู้ว่าอย่างที่เราอย่างพวกพี่ๆเนี่ยทำงานอะไรกันบ้างในแต่ละวัน แล้วก็ฝึกงานก็ประมาณ3 เดือนเผื่อถ้าใครสนใจนะครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวเจลกับ ANA เขา จะทำเว็บไซต์ไว้ให้สำหรับคนที่สนใจนะครับ
อืม
เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆของโอกาสในการทำงานอะไรประมาณนี้นะครับพวกข้อมูลต่างๆของเครื่องบินโดยประมาณนะครับ อันดับที่4คือ
จะกลับแล้วเหรอคะ
ประมาณว่า คือมัน เป็นการทดสอบ ว่าเรา เหมาะกับงานที่เราไปไหม คือที่บอกไปก็จะแบ่งใช่ไหมครับมี avionics มี engine มีอะไรเงี้ยครับ
แม่บอกว่าสนใจมันต้องไม่ใช่แบบนี้
เขาก็จะ ทดสอบเราตรงนี้ว่าเราถนัดทางด้านไหน
ตอนบ่ายเขาก็ให้เดินจะรีบเดินทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ
ส่วนอันดับสุดท้าย คาดว่าก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ
อืม
ว่าจะมีการรับคนนะครับเนี่ย recruitment test มีการ interview แล้วก็มีความทดสอบการถนัด medical examination แต่ว่าอันนี้ อย่างที่บอกนะครับ แค่แผนนะครับ S ในอนาคตนะครับ ส่วน SDI นี่เป็น
ไม่ค่ะเดี๋ยวก็เที่ยงแล้ว
ทดสอบเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ
แป๊บเดียว
แล้วก็ในเรื่อง ความถนัดทั่วไปประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวให้ติดต่ออะไรอ่ะ
อันนี้ถ้าใครสนใจนะครับ ลอง ถ่ายรูปไว้ ก็เข้าไปดูโฮมเพจได้นะครับ ด้านบนเป็นของ ANA ส่วน ด้านล่างเป็นของ
Thank you.
Japan เรานะครับ